ครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นการสาธิตนะครับ ในการหว่านข้าวนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเราทำนาหว่านนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเราทำนาดำนะครับ <coughs> ครับ เราก็จะหว่านประมาณนี้นะครับ วันนี้ 6 ไร่นะครับ จัดคนเดียวเลยครับ วันนี้ครับ 6 ไร่นะครับ วันนี้เริ่มดูก่อนนะครับ เริ่มทำดูก่อน <coughs> เพราะว่าทุกปีช่วงนี้เป็นช่วงหน้างานนะครับ จะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ แต่ปีนี้ไม่มีงานนะครับ ก็ดีกว่าที่เราจ้างเขาเนาะ มันก็ทำไม่ยากนะพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดแบบนี้แหละครับ นี่ก็หว่านข้าวครับ เนี่ยครับ เนื้อที่ 6 ไร่ครับ มื้อนี้ครับ ใส่ข้าวพันธุ์ประมาณ 5 ถุงปุ๋ยครับ 5 ถุงปุ๋ย 5 ถุงปุ๋ยนิดๆ นะครับ แต่ที่หว่านเผื่อไว้ครับ ปีก่อนๆ นะครับ ผมเอามูลช้างนะครับ มาลงแปลงนี่แหละครับ มาลงแปลงนี่ แต่ว่าปีนี้ลงอีกแปลงหนึ่งครับ เพราะว่าต้องขยับขยาย ลงหม่องใหม่ไปเรื่อยครับ เพราะว่าถ้ามันลงแต่เดียวๆ ทุกปีสิบ่ได้ครับ <coughs> อันนี้คือการหว่านข้าวนะครับ เราต้องหว่านขึ้นแบบสูงๆ นะครับ เพื่อที่ให้ข้าวกระจายนะครับ จังซี่ละครับ สำหรับเอฟซีนะครับ ที่อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อยากเฮ็ดการเกษตรนะครับ แต่ก่อนเราเฮ็ดเป็นนาดำนะครับ นาดำก็สิลงทุนนะครับ หนักแหน่จักหน่อย แฮ่งสมัยซุมื้อนี้ครับ ค่าแรงนะครับ ค่าแรงสูงนะครับ มื้อละ 300 แล้วก็การเฮ็ดนาบ่คืองานทั่วไปนะครับ เพิ่นสิประมาณ 4 โมงแลงนี่ครับ เพิ่นก็สิเลิกงาน ก็ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อเขาก็ราคาบ่ดีปานใดนะครับ ก็เลย <coughs> มาเฮ็ดนาหว่านนะครับ นี่ เฮ็ดไว้ผงๆ นะครับ ยามฝนมาก็มีน้ำ ข้าวก็สิเกิดนะครับ ข้าวก็สิเกิด เฮ็ดไปจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ก็บ่ได้สาหัสสากรรจ์ บ่ได้หนักหนาหยังปานใด หว่านก็คือต้องหว่านไปแฮงๆ นะครับ เพื่อสิให้ข้าวกระจายครับ เพื่อสิให้กระจาย กระจายไปบ่ต้องกองกัน เฮ็ดจังซี่ละครับ สำหรับ FC นะครับ ที่มักการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งไว้ครับ ศึกษาไว้บ่เสียหลายครับ บ่มีหยังเสียหาย ศึกษาไว้ เผื่อมื้อหนึ่งนะครับ อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาขึ้นมานะครับ ก็สิได้คิดพ้อว่า โอ้ สมัยนั้น ได้ติดตามช่องยูทูบของอันลุงเหมานะครับ หรือพ่อใหญ่เหมานะครับ เพิ่นบอกว่าให้หว่านแฮงๆ นะครับ ให้ข้าวกระจายนะครับ อันนี้เป็นหลักนะครับ ที่ผมปักไว้ เพื่อแต่ละรอบนะครับ ก็สิบ่ให้หลงนะครับ ว่าง่ายๆ เพราะว่าเฮาทำหมู่หลาย มันก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าหมู่หลายเพิ่นก็สิบ่ต้องปักก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสิยืนเฮียงกันไป เพิ่นก็สิลัดซื่อไปหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ แต่ของผมผู้เดียวครับพี่น้อง เฮ็ดงานก็เฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สู้เอาไปเนาะ ที่นี่เศรษฐกิจบ่ดีครับ อันนั้นก็จ้าง อันนี้ก็จ้าง มันก็คือว่าล่ะเนาะ ครับ มีแต่ออกบ่มีเข้าครับ ค่าใช้จ่ายในภายในครอบครัวแต่ละมื้อก็สามเวลาก็อย่างน้อยก็มื้อละ 300 แล้วครับ เวลาละ 100 หลานอยากกินขนมอีก ก็ต้องเพิ่มอีกนะครับ ฉะนั้นก็ยังพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาไปนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนำไป อันนี้จักหน่อยเพิ่นก็สิเอารถมาไถกลบนะครับ ไถคาด เพิ่นว่าไถคาด นี่นะครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สมัยซุมื้อเฮ็ดนาบ่ยากครับ เฮ็ดนามื้อเดียว เฮ็ดสองมื้อ เฮ็ดมื้อหว่านกับเฮ็ดมื้อเกี่ยวครับ ผู้ลางคนฮอดบ่ได้มาเกี่ยวก็มี เพิ่นให้ มีแต่เพิ่นเอาเงินมาให้เลยครับ เอาเงินมาให้ฮอดบ้าน บ่ได้เกี่ยวซ้ำ เขาเอา เป็นแต่เจ้าของรถเอาเงินมาให้ ยายเอ้ย ค่าอันข้าวเจ้าด้วยนี่ มีเท่านั้นดอก แล้วจ้อย ผมก็เลยว่างๆ ก็เฮ็ดเป็นๆ หัวๆ ไป ครับ เฮาไปรับจ้างก็มื้อหนึ่งก็ค่าจ้างเขาเจ้าหว่านก็สี่คนห้าคนนะครับ เขาก็สิคิดเป็นเจ้าไป เจ้าละ 150 เจ้าละ 200 แล้วแต่นะครับ มันก็สิหมดไปหลายร้อยเติบอยู่ครับ 500-600-700 500-700 เฮาก็เก็บไว้สวยๆ ในครอบครัวก็ได้หลายมื้ออยู่ครับ อย่างขี้ร้ายก็ได้อยู่สองมื้อ แต่ยังดีนะครับ ต่ออายุได้ เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป บ่ได้เฮ็ดฟ้าวไปไสเนาะ รถไถเพิ่นมาเพิ่นก็จอดถ่าครับ ตอนนี้เพิ่นก็มาแล้ว รถไถช่วงนี้ก็งานก็บ่หลายคือกันครับ สำหรับรถไถ แต่ก็อีกบ่กี่มื้อทางหน้านี้ ห้อย ญาติกันเด้อครับบัดนี้ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ อันนี้คือแปลงนานะครับ ของผมครับ กะสิหว่านเล่นๆ หัวๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปครับ แปลงนี้มันเนื้อที่มัน 6 ไร่ครับ ตอนนี้ก็รถไถมาจอดรอแล้วครับ ไถมาจอดรอแล้ว รอไถให้แล้ว มื้อเช้าผมก็มาขุดหญ้านะครับ มาแต่งนั่นแต่งนี่ ทีแรกก็ว่าสิบ่ทันฟ้าวดอกครับ ว่ามันหลายๆ มื้อจักหน่อย พอดีหม่องนี้มันอยู่ติดคลองส่งน้ำครับ นี่เด้คลองน้ำที่เห็นนี่แหละครับ เป็นคลองส่งน้ำ ถ้าเฮาเอาไว้โดนหลายก็ <coughs> ย้านหมู่เขาเจ้าหว่าน บัดฝนมา คันฝนบ่มาเขาเจ้าก็สิสูบน้ำคลองขึ้นนะครับ แปลงหม่องนี้ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวหว่านก็ พอของเพิ่น หมู่เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเอาน้ำนะครับ ของเฮาก็สิถืกน้ำท่วม ฉะนั้นก็ต้องฟ้าวเฮ็ดไว้ครับ ต้องฟ้าวเฮ็ดไว้ บรรยากาศก็บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ ก็บ่ฮ้อนปานใด มันก็ฮ้อน แดดฮ้อน แต่ว่ามันก็มีลมนะครับ มีลมมีหยังก็ถือว่าดีไป นี่แหละครับ ชีวิตชาวนา แต่ส่ำนี้เพิ่นยังบ่อยากให้เกษตรกรนะครับ ได้รับค่าเยียวยานะครับ เพิ่นก็ว่าเกษตรกรสิบ่เดือดร้อน บ่แม่นหรอกครับ ถึงว่าขั้นนี้แล้ว ผู้ใดก็เดือดหมดแล้วครับ ทั้งเดือดทั้งร้อนนะครับ เพราะว่ามันต้องมีโอกาสเนาะ ได้ออกไปหาเงินหาทองพี่น้องอยู่ที่บ้าน เรามาจะใช้เนาะ เกษตรกรก็มีแต่ข้าวแล้ว เขาจะกินข้าวกับเกลือได้จักมื้อ กินข้าวกับน้ำปลาได้จักมื้อพี่น้อง มันก็ต้องกินกับแน่ธรรมดาแล้วเนาะ มีข้าวก็ต้องมีกับนะครับ รัฐบาลก็ว่าสิบ่ให้มันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรก็เดือดร้อนคือกัน สิให้แต่ผู้เขาเจ้าตกงาน คนตกงานก็เป็นลูกชาวนาก็สิบ่ได้อีก โอ้ ตัดสิทธิ์เพิ่น มันก็แม่นอยู่ สมัยปู่ย่าตายายเป็นชาวนาเนาะ หลังๆ มาผู้ลางคนก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัด ไปเฮ็ดงานแนวอื่นแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ ข้อมูลมันก็ยังว่าเป็นลูกชาวนาอยู่เนาะ สิมาตัดสิทธิ์กันมันก็บ่แม่นแนวแล้วเนาะ ทุกคนเดือดร้อนส่ำกันหมดครับ เดี๋ยวนี้ คนบ่เดือดร้อนบ่มีหรอกครับ ชาวไร่ชาวนาเขาก็เดือดร้อนคือกัน ถ้าให้ก็ให้เป็นครัวเรือนไปเลยมันสิดีกว่าครับ สิได้ดูแลกันทั่วถึง ครัวเรือนละเท่าใดก็ว่ากันไป บ่มีดอกครับ คนบ่กระทบ ตั้งแต่โควิดมานี่ คนบ่กระทบบ่มีดอก กระทบสู่คนแหละ อันนี้เสาอากาศ เขตพื้นที่นะครับ ที่เฮาสิต้องปักไว้ เพราะว่าเฮาคนใหม่ครับ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเฮ็ดค่อยเล่นไป บ่โดนเดี๋ยวก็แล้วแล้ว ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เศรษฐกิจพอเพียง ฝากติดตามนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามเฮานำแหน่เด้อครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ในการคลิปและข้อความที่ทางช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ส่งนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอยุตินะครับ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้เอฟซีนะครับ ที่ติดตามช่องพลายหนุ่มเสก จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Ta ai soh mă anai yơh ta.